สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆนะคะ วันนี้จิ๊กนะคะ มีเคล็ดลับดีๆค่ะสำหรับสาวๆที่แต่งหน้าบ่อยนะคะ แล้วก็มีริ้วรอยนะคะ เกิดขึ้นง่าย วันนี้มีเคล็ดลับง่ายๆค่ะ กับหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่จะมาบอกค่ะ ซึ่งตัวจิ๊กเองนะคะ เป็นคนที่แบบมีสิวง่ายทำให้แบบเกิดจุดด่างดำนะคะ แล้วก็แต่งหน้าบ่อยค่ะ ทำให้เกิดริ้วรอยบนใบหน้าได้ง่าย ทีนี้เคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะ กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะ เป็นอาหารเสริม EGF Gluta Gel ค่ะ ซึ่งทานง่ายด้วยสะดวกทุกที่ทุกเวลาเลย แค่ฉีกซองมา ก็ทานได้เลยค่ะ ที่จะแบบ ช่วยให้หน้าของเรานะคะ บอกลาความหมองคล้ำแล้วก็ริ้วรอย ตอนแรกก็ไม่เชื่อค่ะว่า เอ๊ะ จะเห็นผลเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ก็เลยลองทานเองค่ะ ไม่น่าเชื่อ 5 วันค่ะ รู้สึกได้เลยว่าริ้วรอยหายไป แล้วก็จุดด่างดำบนใบหน้าดูจางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆค่ะ ลองทานกันดูนะคะ นี่คืออีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆค่ะสำหรับสาวๆที่แต่งหน้าบ่อย มีริ้วรอย ให้ผิวของเราค่ะ นุ่มชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็กลับมามีผิวที่แบบ อิ่มน้ำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ลองทานดูนะคะ ทานง่ายมากๆเลย อร่อยด้วย